สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่ไหนคะ
B ลืมเลยอ๋อ Digital Live Studio at MBK Center ค่ะ
ไม่ถามทุกคนก่อนรู้จักสุนทรภู่ไหม
เป่าคุย
เป่าปี เป่าคุย
อันนั้น
อันนั้นพระไทย
อยู่ตรงนี้
อยากให้รู้
มาจิกกี้
มาดิ
โอเค
จบแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
เราเล่นเราเล่นเรากลับมาของเอ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนตลกมากปะกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
โอเคยินดีต้อนรับสู่เบรกที่2นะคะ
เบรกที่สองเบรกที่สอง
คำหนึ่งโอเค
ก่อนประตู ตลกมากปะสุนทรภู่ใช่ไหม
เป่าปี
เป่าคุย
เป่าแซกโซโฟน
เป่ากบ
เป่าลูกโป่ง
เก่าเก่าเก่าเขาไม่ได้เป่าปีเป่าขุยอะไรทั้งนั้นจ้ะอันนั้นพระอภัยมณีเนาะเป็นในหนึ่งในวรรณคดีที่เขาได้แบบว่า
ประพันธ์
ประพันธ์ถูกต้องเขียนมาแล้วก็เขียนมาแล้วก็
เขาบอกเอ้ย
บัตรของสุนทรภู่เนี่ยเป็นใครอยากสุ่มก่อนสุ่มเลยครับ
สุ่มเพื่ออะไรคะ
สุ่มเพื่อเป็นหัวข้อไงเราต้องแต่งตามหัวข้อที่เราได้
โอเคไปพี่โอก่อนเลยคนแรก
ไกเวอร์ โอ้โห เม็ดกระต่ายลอย
ต้องพร้อมกันหรือว่าทีละคน ไม่รู้จักเปล่า
ขอแบบนิยามหวานเจี๊ยบได้ไหมคะพี่หวานเจี๊ยบคือยังไงแบบ
มันมีไอติมชื่อหวานเจี๊ยบปะ
ไม่มี
อันนั้นอะที่มันเป็นแท่งๆอะ
หวานเย็น
หวานเย็นเออ
หวานเจี๊ยบ แกเคยกินหวานเจี๊ยบปะ
มีสอง
BNK ย่อมาจากอะไร
แบงคอกไงนี่อยู่วงยังไม่รู้เหรอ
อุ้ย
นี่ก็เศร้าเกิน
ที่จริงฉันเป็นประธานบริษัท
แต่งก่อน
โอเคโอเคของหนูอันนี้ค่ะ
มี
ชื่อติดเหรอ
นี่ชื่อติดอยู่ตรงนี้ใช่พี่ชื่อเธอ
พี่คนนี้พูด
เดี๋ยวขอ research ก่อน
วันแรกใจเย็น
ฉันแต่งบนนี้เลยละ
สวยมาก
ไหนๆก็มีบนนี้
55 บวก 55 บวก
อยากเริ่มว่าแบบก่อนสุนทรภู่ทำ26 มิถุนามาบรรจบ
BNK
เฮ้ยทำไมมันยัง
อุ้ย พี่โอเป็นนางร้าย
ไม่
E N K
เหมือนจะปวดพี่ตายได้เหรอคะ
ได้ปะ B N K 48
พี่เลือกแต่ละคนมา
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
เงียบทำไมไม่มีสมาธิ
1 2 3 4แค่นี้ใช่ไหมพี่
คือ แบบนี้หรือว่าแค่นี้ค่ะ อย่างเงียบค่ะ
จ้าจ้า
เมื่อกี้บอกว่าไม่ต้องพูด
เขาบอกอ่ะ
อย่าเงียบอย่าเงียบอย่าเงียบ
เย่
เย
เย่
ว้าวซ่า
พิมพ์เลยค่ะ
แกเอาจริงของฉันโคตรโกงโน้ตอะ
เป็นลิงเหรอเป็นลิงเหรอ อีวะ
เฮ้ย spoil ทำไม
เอาให้ดูเองอ่ะ
ไม่ก็ไม่ได้ spoil ให้ดูไม่ได้ไปว่าให้พูด เขียนอะไรอ่านไม่ออก
ไม่เอาอีกมันไม่แบบมันไม่จบ
เออเอาอ่ะนักประพันธ์
พี่เขาปิดคอมเมนต์ไปแล้วว่าหนูจะดูอะไรอะ
การจริงจังเกินไปละ
พี่เปิดคอมเมนต์หน่อยหนูชอบอ่านคอมเมนต์พี่เปิดคอมเมนต์หน่อย
คือไม่ได้จริงจังอะพี่แต่ถ้ามันไม่จริงจังมันจะไม่เสร็จ
อุ้ย
มีคนบอกเปย์ไลน์หาแม่แน่เลย
หนูแต่งอยู่
คุณแม่ คุณแม่ช่วยเปย์
คุณแม่
คุณแม่หนูฝาก
ด้วย
ช่วยเป็น
ด้วยค่ะ
คุณแม่
หน่อย คุณแม่ดูไลฟ์อยู่นะคุณแม่เม้นมา
คนอะไรเรียกแม่ว่าคุณแม่ฉันไงเกิดมามีใครเรียกแม่ว่าคุณแม่ไหม ไม่มีเลยแม่ว่าอะไรมาใช่ไหม
ท่านแม่
ฉัน
แม่
ไม่จริงค่ะ
ฉันไม่ได้เรียกคุณแม่
ว่าแม่
ไม่จริงค่ะใช่
มาสั่ง
แม่มา
หนูเรียกแม่ว่าแม่กับม้าแต่ว่าถ้าคุยกันเรียกเธอ
กำลังจะพูดเลยได้ยิน
เธอหันมาหน่อยดิในภาพที่ไม่มีในภาพที่ไม่มี
ว่าไงคะเบบี
AI อยู่คนนึงเว้ยเรียกเอ็มไม่ว่าเบบี มันจะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งพี่อาท่านหนึ่งเรียกเมมเบอร์ว่าเบบี
ว่าไงคะเบบี
ใช่ค่ะเบบี
ไหนเบบีแต่งไปถึงไหนละ ว่าไง
ยากจัง เงียบ
แต่ละคนเขียนวรรคแรกว่าอะไรบ้างได้หรือยังก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะเราเปิดเลย
ขอลอกเลย
โมเน่ของเธอว่าอะไรนะ
BNK ใจงามยามลำบาก
เอาไปเลย เรายามปกติอะไม่ใช่ยามหรอ ของน้องโยได้ยัง บอกว่าวายยามลำบาก
ไม่ได้เข้านะแต่เมื่อกี้ search Google แล้วก็เอาให้ดู
นี่ ของเธออะ48อีอีอูอะอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ 48
48
48ดูเขียน
เพราะว่า
มันประกอบไม่ถูก
ก็น่าละโอ๊ย
ประโยคแรกเลยไม่คิดประโยคแรกเลย ช่วยคิดประโยคแรกหน่อย
นักเรียนฝืนวรรณยุกต์มัน
มันนะรู้
วรรณยุกต์ ก็เพลงสัญญานาเป็นกับยานี11ป่ะ
แกเราแต่งต่อไม่ไหวแล้ว
ทำไมอะทำไมตึงกันจังอะ
เราท้อ
คือแบบโคตรจะเชื่อมโยงอะตอนเนี้ย
เห็นแล้ว ให้ดู1 2 3ชึบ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 พอเลย นี่ เธอทำอะไรเนี่ย อันนี้หันหน้า
Dame tu cosita, dame tu cosita.
ทุกช่องเลย
อ้าวสู้นะ
ไม่กงโน้ตเหมือนนี่นะ
คนเริ่มเราเป็นคนจบมันเถอะ
เพื่อนๆ
อุ้ยอ๋อ
ได้ส่งคลิปเต้น สำหรับการซ้อมวันนี้มาแล้ว
ดูตอนนี้
ถ้าเธอดูตอนนี้ฉันจะอ่านก่อนเธอนะ ก่อนสำคัญก่อนวิดีโอจริงๆด้วย
เบียวเวอร์
เอาน้อยออกว้าว
เอาอ่านว่า
ไป
พอยิง
ออกเอาน้อย
น้อยออกหนูจบ
เองชุบ
น้อยฉุบ หนูเป็นหัวข้อไลฟ์ นะคะหนูจะมาในกับยานี11เพราะว่าหนูถนัดที่สุด
อุ้ยเขาถนัดกับยานี
ว้าวตอนนี้
ไม่แต่ว่าหนูผิดกฎนิดหน่อยใช่ป่ะหรือว่ามันไม่ได้บังคับ
ไม่เป็นไร
พี่เอ้ยไม่ใช่น้องแค่ผิดกฎพี่ผิดวรรณยุกต์ทุกอย่าง
วันนี้เป็นวันดีพวกเราสี่คนนี้มาไลฟ์กันที่ตู้ปลามีเปย่าและเพื่อนพ้อง โยเกิร์ตและพี่พีคไม่พออีกมีโมเน่พวกเราโคตรจะเท่เย่เย่เย่ขอบคุณจ้า
ของเขาดูแบบว่ายังมีแบบเนื้อเรื่องยังมี story สตอใจเรา
ไปต่อ
มาเลยครับ
เกมมาก็คือของหนูนะคะ BNK ใจงามยามลำบากขอฝากได้ไหมให้รักกันแม้ในวันอังคารเราต่างมีศักดิ์ศรี อันนี้ไม่ได้เลย สวัสดีครับเบบี
ต่ออะไรสวัสดีครับ
สวัสดีครับเบบีกินข้าวกันยังไง
ไปครับ
มาฮาวาอี้48อีอีอูอะก็น่ารักอ่ะนี่จ้ะหวานเจี๊ยบว่าไงคะเบบีชาว48ชาวเราหน้าตาดีดี
จบอยู่
มันคล้ายๆกันอยู่
อยากให้ดูต่ออยากให้ติดตามต่อ
มีต่อ
หน้าตาดีดี
มีต่อด้วย
จบแล้วตรงนี้ไม่มีแล้วจ้า
ต่อไปมาพี่โอ
ของหนูมีสาระรู้สึกได้ว่ามีสาระ กดดันว่ะสัญญานะจ๊ะพี่จ๋าว่าจะมาดูน้องๆหน้าตาสวยงามคนรุ่น3ปังปุริเย่เอ๋ย
อันนี้ที่หนึ่งเลย
ฝากมาเลยฝากเลย เขาบอกครูโกยืนกำไม้เรียวละครูโกไม่อยู่
ก็ไม่อยู่
เขาเป็นอะไรแล้วเขาเปลี่ยน
เขาไปกาล่าอินเดียนาแล้ว
อ๋อ
คิดว่าใครแต่งกลตึงสุดคะ
ไปย่า
โยเกิร์ตยกมือ
อุ้ยน้อยอ่ะเสียใจ
ปายายกมือค่ะ
ยกซ้ำได้นะทุกคน
โมเน่ยกมือค่ะ
วันอังคารวันอังคาร
นะคะมีศักดิ์ศรีอ่ะของพี่โยมีสาระไง
ใช่
พี่
สวัสดีครับ
ยกมือค่ะ
สวัสดีครับ baby ครับ baby
อีอัว
สวัสดีครับ baby
อีอัว
เลิกรอดี
โอเค
โอเค
เรามาดูความจริงกันดีกว่าค่ะ
อ่ะ
ไม่มันเรียงจากไม่มีสาระไปมีสาระ
โอเคค่ะ ประกาศค่ะ
ที่หนึ่งนะคะ
เจ็บ
ที่ค่ะไม่มีที่หนึ่งนะคะ
เจ็บ
ที่ค่ะไม่มีสาระเลยที่สองนะคะ โมเน่ยังมี BNK ใจงามยังได้อยู่
โอ้ยฉันมีชา48ด้วย
ผิดหลักไม่ได้
ที่สาม
นะคะ โยเกิร์ตค่ะ ที่สี่ปาเอย่าค่ะ มีสาระสุด
เหรอได้เหรอ โอเค โอเค